단 한 번만 돌아봐줘요.
ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Dr.Smith นะครับแน่นอนยังอยู่กับน้องจียอนนะครับในช่วงที่แล้วเราได้คุยกันไปแล้วถึงไขมันตัวที่ไม่ดี
ใช่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ
นะ
อยากรู้ว่าไขมันที่ดีคือมีชนิดไหนบ้าง
ให้จียอนทายดีกว่าว่าเราจะได้รับไขมันที่ดีมาจากแหล่งไหนบ้าง
จียอนแค่รู้ว่า ปลาแซลมอน จะดีที่สุด
ถูกต้องครับ
อืม
แซลมอนเนี่ยนะครับจะมีทั้ง EPA และก็ DHA พวกนี้มันมีผลอย่างมากเลยในการทำงานของสมองอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นไขมันชนิดที่ดีด้วย เพราะว่าเมื่อเข้าไปในร่างกายก็จะย่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นโอเมก้า 3 แล้วก็ไปสร้างเป็น
ใช่
HDL ก็คือไขมันตัวที่ดีของเรา
อ๋อ
ถูกต้องแล้วหนึ่งอย่าง มีอย่างอื่นอีกไหม
อย่างอื่นเหรอคะ พวกถั่ว
โอ้โห เยี่ยมไปเลย ซึ่งถั่วเนี่ยนะครับก็จะมีไขมันชนิดที่ดีครับ เพราะว่าสร้างไขมันแบบ HDL ซึ่งป้องกันโรคหัวใจได้ด้วย
อ่า
ถั่วอะไรบ้างที่จียอนชอบกิน
ถั่ว พีนัท แล้วก็ถั่ว
ลิสง วันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ walnut ค่ะ
วอลนัทนะครับ
ใช่ แล้วก็มี pine tree seed
แอลมอนด์ก็ได้เหมือนกันนะ
almond
ถั่วนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเลยที่จำเป็นมาก นอกเหนือจากเรื่องอาหารแล้วนะครับ วิธีการเพิ่ม HDL หรือไขมันที่ดีก็คือต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจียอนออกกำลังกายบ้างไหมครับ
จียอนก็จะออกกำลังกายพวกแบบโยคะหรือว่าพวกแบบพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อยึดหลักไว้เลยว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยควรจะออกกำลังกายประมาณ 3-5 ครั้ง ครั้งหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม HDL ตัวที่ดี แล้วก็ลด LDL ตัวที่ไม่ดีได้ด้วย
ถ้าสมมติว่าไขมันตัวร้ายที่อยู่ในร่างกายของจียอนเยอะๆอะค่ะ
ตัวร้ายเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็ต้องมีตัวดี HDL ให้มันเยอะด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ โอ้โห
เพื่อที่จะแบบสู้กันให้
โอ้โหเริ่มหลายอย่างแล้วนะ มีทั้งเรื่องไขมันเรื่องตับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่โอ๊คพาไปเจอกับคุณหมออีกท่านหนึ่งดีกว่า
อ๋อเหรอคะ
เป็นรุ่นพี่พี่โอ๊คเองนะดีไหม
อ๋อเจนจะได้ถาม
นะครับ อันนี้ชักยากแล้วพี่โอ๊คก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปถามอาจารย์กันเลยดีกว่านะครับไปพร้อมๆกันเลยครับ
<laughs> ได้ค่ะ
เอาละนะครับ เมื่อกี้คำถามเยอะเหลือเกินนะครับเลยจัดให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ อาจารย์ยศพรนะครับ สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะจียอนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหน้องคนนี้ครับอาจารย์ครับ ถามคำถามเยอะมากนะเมื่อกี้นะเกี่ยวกับเรื่องไขมันเรื่องอันนู้นอันนี้เยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ มีคำถามอีกเพียบเลย ผมว่าผมไม่ไหวแล้วครับพี่ครับ <laughs> ยงส่งต่อเลย
จียอนอยากถามว่าถ้าสมมติว่าเรามี LDL ในตัวร่างกายเราแล้วเราควรที่จะมี HDL ด้วยปะคะ
ก็คือไขมันดีเนี่ยมันเหมือนพระเอกมันเหมือนเป็นเรามีแฟนอะสมมุติเราไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ถ้าเรามีแฟนคอยดูแลคุ้มครองปกป้องเรา
อ๋อ อ๋อครับ
HDL ก็เหมือนกันนะฮะมันเหมือนเป็นตำรวจคอยดูแลปกป้องเราไม่ให้
อ๋อ ครับ
เรามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจโรคสมองหลอดเลือดอุดกั้นในสมองอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นตัวช่วยกวาด
ครับ อืม ครับ
ของไม่ดีออกไป
นี่ไง
แล้วเรื่องนี้ล่ะค่ะจียอนสงสัยมากๆแล้วก็จียอนเป็นห่วงเรื่อง กรรมพันธุ์ของทางคุณปูก็เป็นมีเรื่อง hypertension ด้วยแล้วก็คุณตาเนี่ยเขาเสียชีวิตกับ liver cirrhosis อะค่ะจียอนก็เลยกลัวว่าจียอนก็จะมีโอกาสที่จะเป็นไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ต้องขอตอบท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า
ครับ ครับ
คำว่า liver cirrhosis เนี่ยก็คือตับแข็งนั่นเอง
อืม อา
นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยมีพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นพวกเบาหวานนะครับโรคไขมันในเลือดสูงพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเผาผลาญพลังงานที่ไม่ดี
อืม อืม ครับ อ๋อ
ทำให้เรามีโรคอ้วนใช่ไหมครับมีไขมันในเลือดสูงมีอาจจะมาร่วมพ่วงกับความดันโลหิตสูง
ครับ มาเป็นเซตนะครับมาหมดเลย
หรือพวก กลุ่มยูริกสูงอะไรเงี้ยขายเป็นแพ็คนะฮะ
ครับ
พอมาเป็นแพ็คสำเร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะรับกรรมพันธุ์มาเป็นแพ็คภาษาอังกฤษเขาเรียก
ขายเป็นแพ็ก
metabolic syndrome ก็คือเป็นกลุ่มโรคที่แบบเอาพลังงานไปใช้ไม่ดี
อา อืม
ก็เลยเกินเยอะนะฮะกลายเป็นไขมันตัวร้ายใช่ไหมครับ HDL จะต่ำด้วยไขมันตัวดีก็จะน้อยด้วยแล้วก็โยงไปกับเรื่องของตับ
อืม อืม
ไขมันเกาะตับ
อืม
ซึ่งก็จะทำให้มีตับอักเสบตามมาด้วยคนที่เป็นไม่รู้เพราะว่าไม่มีอาการคนไข้จะไม่มีอาการนอกจากจะมา
ครับ อืม
check up หรือว่ามาทำอัลตราซาวด์ตรวจเลือดนะครับเพราะว่าเอนไซม์ตับผิดปกติโดยที่ตัวเองอาจจะไม่เคยดื่มเลยแต่ว่า
ครับ ครับ อา อืม
เป็นโรคพวกนี้มาก่อนนะมีโรคอ้วนโรคเบาหวานแล้วก็ทำให้เกิดเนี่ยการ
ครับ
คั่งของไขมันอยู่ในตับแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการอักเสบของตับเป็นระยะ
อืม อื ม
ยาวไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดจนคนไข้ไม่มีอาการ
ครับ ครับ
สุดท้ายเนี่ยพอตับอักเสบเข้าได้ที่ปุ๊บเนี่ยก็จะถูกทำลายเซลล์ตับก็จะตาย
ครับ
แล้วก็จะเกิดการ กลับมาเป็นตับแข็งสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับตามมา
อ๋อเห็นไหมขนาดไม่ได้ดื่มเหล้านะ
นะฮะอันนี้ไม่ค่อยมีใครทราบ ใช่
นะครับมีไขมันสูงก็เป็นได้เหมือนกันไม่แน่นะอืม
ครับ ซึ่งงานวิจัยพบแล้วว่าคนไข้ที่ดื่มเหล้าเป็นประจำที่ตับมีไขมันเกิดจากแอลกอฮอล์กับคนไข้ที่ไม่ดื่มเหล้าแต่เป็นไขมันเกาะตับแบบที่เกิดจากเขาเรียก
ครับ อืม
metabolic syndrome เนี่ยผลเท่ากันนะครับ
ครับ อ๋อ
คือหมายคว่าคนไข้จะเกิดอัตราการเกิดตับแข็งกับมะเร็งตับเนี่ยเท่ากันเลยนะฮะ
ครับเอาล่ะสิครับเป็นยังไงจียอนฟังอย่างงี้ก็ชักจะหวั่นๆใช่ไหมแล้วอย่างเงี้ยครับ
จะ
คือจริงๆเรารอให้มีอาการไม่ได้อย่างที่ว่าไงฮะ
อันตรายนะอะไรเงี้ย
ใช่
คนไข้คุณหมอเนี่ยนะไม่เคยดื่มเลยนะฮะแต่เป็นคนชอบทานแล้วมาด้วยอีกทีนึงปวดท้องมา
ครับ กินเกลี้ยงเลย อา
เป็นมะเร็งตับไปแล้วฮะ
อุ๊ย
ในระยะท้ายซึ่งถ้าเรารอให้มีปวดท้องเรารอให้มีอาการอ่อนเพลียผิดปกติเหลืองอะไรเงี้ยก่อนเนี่ยมันสายไปทุกครั้ง
เออ
งั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการตรวจสุขภาพประจำปี
เพราะฉะนั้นนะครับเริ่มได้แล้วนะครับจียอนครับทานเยอะขนาดนี้นะเป็นยังไงครับ
จียอนไม่อยากเป็นเพื่อนกับโรงพยาบาล
<laughs> งั้นต้องมาดูซะหน่อยไงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวได้นอนยาวแน่ๆเลยนะครับ
งั้นถ้าสมมติว่าคือแบบเขาก็จะเกาะ ไขมันข้างในไว้สะสมไว้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่เรื่อยๆฮะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราออกกำลังกายประจำ
เออ
อ่า
แล้วก็กินให้ ด
เออีเขารักษากันยังไงครับเออเขารักษายังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ถือเป็นความโชคร้ายของคนไข้ที่เป็นไขมันเกาะตับคือไม่มียา ที่จะช่วย ไม่มียาที่จะช่วยดึงไขมันออกมาเลยนะครับต้องใช้ความพยายามส่วนตัว
ไม่มีแบบว่ากินเข้าไปปุ๊บแล้วก็หายไปอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีเลยการออกกำลังกายครับเป็นวิธีเดียวครับที่พิสูจน์แล้วครับ
ต้องยังไง
การลดน้ำหนักให้ BMI เข้ามาเป็นปกตินะฮะลดตรงนี้ให้ลงมาได้เนี่ยไขมันจากตัวตับเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงฮะ
ลด
แล้วการอักเสบของตับก็จะค่อยๆลดลงตัวเลขก็จะดีขึ้นเรื่อยๆฮะแล้วเมื่อเราลดลงจนปกติแล้วเนี่ยความเสี่ยงที่ทั้งหลายที่บอกมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตับแข็งมะเร็งตับก็จะลดลง
อืม อ่า
กลับมาเป็นคนปกติ
ครับ
ต่อให้มี metabolism syndrome ก็
ต่อให้มี metabolic syndrome ถ้าเราเอาชนะด้วยการใช้ attempt หรือความพยายามในการออกกำลังกายลดน้ำหนัก
ออกกำลังกาย Yes.
ได้
นี่ ไง
ฮะ
Yes.
เห็นไหม
เห็นไหมไม่
อย่างน้อยก็มี
ไม่ต้องเสียเงินเยอะเลยใช่โอ
ต้องใช้ยาไม่ต้องเสียตังค์เยอะเลยเห็นไหมครับ
อ๋อ
้นะครับเห็นเลยนะครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับ
อู้ ลุงลุงลุง
เนาะไขมันในเลือดเนาะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตับเนี่ยนะครับเหมือนเป็นภัยเงียบนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ครับมันเป็นภัยเงียบครับไม่มีอาการครับ
บางทีมันไม่มีอาการ พอมีอาการมาปุ๊บเนี่ยก็สายไปซะแล้วอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าครับไหนๆท่าน
สายไปซะแล้ว
อืม
อาจารย์มานั่งอยู่นี้แล้วพร้อมกับน้องจียอนด้วยติดตามกันกับออนไลน์คลินิกครับ